อุ๊บ สวัสดีค่ะ <coughs> มาคุยกันเรื่องนี้นะคะ โอ้ย เก้าอี้ก็เลื่อนเหลือเกินนะคะ เรื่องนี้มีอยู่ว่านะคะ มีสาวคนหนึ่ง เธอทำงานบาร์นะคะ แล้วเธอก็มีลูกนะคะ เป็นแม่ม่าย แล้วเธออายุ 40 กว่า แต่บังเอิญว่าโชคดี มีฝรั่งนะ มาติดใจแล้วก็รับผิดชอบตัวเธอ support ตัวเธอนะคะ เธอยังสาวยังสวย เธอคิดว่าเธอยังสาวยังสวยนะคะ อายุไม่เป็นอุปสรรค ผู้ชายยังไม่เกษียณนะคะ ผู้ชาย 60 63 64 ปีนี่แหละนะคะ แล้วทีนี้เธอบอกเขาว่าเธอเป็นหนี้เอาที่ดินนะคะ เอาที่นา เอาบ้าน เอารถเข้าธนาคาร เธอเป็นหนี้ในส่วนนี้นะคะ เขาก็มาโปะหนี้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่นา เป็นอะไรก็ตาม หนี้สินต่างๆ นานาก็ตามนะคะ หลังจากนั้นเขาก็กลับไปประเทศเขานะคะ แล้วอีก 6 เดือนต่อมา เขาก็ 6 เดือนหรือ 3 เดือนเนี่ยนะคะ เขาก็กลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำวีซ่าให้เธอไปที่ประเทศเขานะคะ ไปวีซ่าท่องเที่ยวนะ ไปเรียนรู้ชีวิตไปอะไรกันต่างๆ นานา แล้วทีนี้พอไปถึงนะคะ ก็มีปัญหาเพราะว่าเขาอยู่กับแม่เขานะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ เธอรู้ไงว่าลูกชายส่งเงินมาให้ผู้หญิงคนนี้ใช้นะคะ แล้วก็ทุ่มเทให้ผู้หญิงคนนี้มากมาย แต่ลูกชายก็ไม่สนใจ เขาก็รักแม่ก็ได้แค่พูดนะคะ เขาแค่เตือนกัน แต่เขาไม่ยุ่งวุ่นวายชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ ในเมื่อเตือนแล้วลูกไม่ฟังกันแล้วแต่ชีวิตแกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หลังจากที่เธอไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ อาจจะด้วยอะไรก็ตามนะคะ เธอบอกว่าเธออยู่ไม่ได้หรอกนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอคาดหวังนะคะ ในครั้งแรกว่าผู้ชายจะต้องรวยแน่นอนนะคะ เธอจะต้องมีชีวิตที่สุขสบายแน่นอน เพราะว่าเขานำเงินเยอะแยะมากมายมหาศาลมาใช้หนี้ให้เธอในความคิดของเธอนะคะ และเมื่อเธอไปอยู่ที่นั่น เธอต้องได้มากกว่าเดิมนะคะ เธออาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ไปถึงแล้วเขาก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง แต่เขาอาจจะมีเงินเก็บ หรือเขาอาจจะไปยืมเงินเพื่อมาใช้หนี้ให้คนที่เขารักและเขาหวังว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เธอบอก เธอทนไม่ได้ เธอก็เลยขอเลิกเขานะคะ แล้วก็บินกลับมาประเทศไทย แล้วก็ยังคงกลับมาทำงานบาร์ที่เดิมนะคะ ซึ่ง ซึ่งน้องที่เล่าเนี่ยก็บอกว่าเธอฮอตมากนะคะ เธอฮอตมากยังมาวันแรกก็ได้แขกไปเลยแต่นะคะแต่ป้าแก้วคิดว่านะคะ อะไรมันก็ไม่จีรังยั่งยืน เราแก่ขึ้นทุกวัน ไอ้การที่จะมีผู้ชายมาหิ้วไปทุกทุกคืนทุกคืน มันมีอยู่แล้วค่ะ คุณจะอายุแค่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว คุณยังดูดียังโอเคอยู่นะคะ40 50 60นะคะ ก็จะมีแขก พาคุณออกไปแน่นอน แต่นะคะ จะมีใคร มาเลี้ยงดูคุณหรือเปล่า นะคะเรื่องนี้ น้องที่เล่าให้ฟังต้องการฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ คือชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไปนะคะ คิดว่า จะมีใครมาเลี้ยงได้ตลอดเวลา แล้วคิดว่าจะหาผู้ชายที่ดีกว่าคนเดิม มันก็อาจเป็นไปได้นะคะ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะ แล้วผู้ชายทุกวันนี้รักจริงหวังแต่งเพื่อที่จะเลี้ยงดูแล้วก็ทุ่มเทแบบเนี้ย หาได้น้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็ มึงต้องไปทำงานร่วมกันอ้อลืมบอกไปว่า ผู้ชายเขาไม่ได้ให้เธอทำงานเลยนะคะเขาจะหาเลี้ยงเธอนะคะ ถ้าเธอต้องการเอาลูกสาวมาอยู่ด้วยเขาก็เต็มใจนะคะ แล้วเขาก็จะ support ครอบครัวของเธอ พ่อแม่ของเธอลูกของเธอตลอดนะคะ เขาเต็มใจเพียงแค่เขาไม่รวยนะคะ ไม่รวยตามที่เธอหวังไว้ แค่นั้นเองนะคะ เป็นเหตุผลให้เธอ ผละจากผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ หวังว่าในอนาคต ลิ้นพันกัน ในอนาคตเธออาจจะได้เจอผู้ชาย รวยๆตามที่เธอใฝ่ฝันไว้นะคะ แล้วก็ คนเราเมื่อมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ แล้วคุณปล่อยโอกาสนั้นผ่านไป ก็ น้อยมากที่จะมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกอย่างหนึ่งอายุเรามากขึ้นทุกวันทุกวันสังขารไม่เที่ยงนะคะ ต่อให้คุณดูดีแค่ไหนแต่เมื่อคุณอายุเยอะแล้วนะคะ โอกาสทางเลือกของคุณก็น้อยมากนะคะ แล้วคุณจะมาหวนเสียดาย เวลาที่ผ่านมาเสียดายคนเก่าๆเขาก็คงไม่รอคุณแล้วค่ะนะคะ ก็คงจะเป็นเหมือนที่แม่ของผู้ชายคนนั้นบอกนะคะ ว่าผู้หญิงคนนี้ นะคะ ยังไงก็ <laughs> ป้าแก้วจะโดนเซ็นเซอร์จะโดน เตือนอีกหรือเปล่านะคะสองคลิปที่ลงครั้งที่แล้วนี่โดนเตือนเหมือนกันในเรื่องคำพูดนะคะ สังเกตไหมคะป้าแก้วจะเปลี่ยน จะ เปลี่ยนในคลิปบางตอนที่จะดูดเสียงออกไป <laughs> นะคะ ถ้าคลิปนี้โดนอีกก็คงต้องดูดเสียง อันนี้ยังไงก็ขอดูดเสียงออกก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ supervisor โทรมานะคะ เขาบอกว่าให้ไปทำโอพรุ่งนี้หน่อย เพราะว่า หัวหน้าแผนก อีกแผนกหนึ่ง ลานะคะ ลาป่วย ก็โอเคก็ตกลงว่าจะไปนะคะ พรุ่งนี้ก็คงต้องไปทำงาน เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องไป สามีนัดกับเพื่อนเขาไว้นะคะ ก็จะไปทานข้าวเย็นที่บ้านเพื่อนของสามีนะคะ แล้วก็คงกลับไม่ดึกหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าแก้วไปทำงาน ก็เป็นอะไรที่อ้างได้ป้าแก้วไม่ชอบ ออกจากบ้าน หลังจาก6 โมงทุ่มหนึ่งคือเป็นคนที่ไม่ชอบออกจากบ้านตอนกลางคืนนะคะ อย่างเลิกงานกลับเข้ามาก็ไม่อยากออกไปไหนนะคะ หรือถ้าวันไหนอยู่บ้านออกก็จะออกช่วงกลางวันนะคะ กลางคืนไม่ออกหรือว่าเป็นเพราะสังขารเราเป็นเพราะเราแก่แล้วด้วย ก็ได้เนาะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วไปแล้วจริงๆ ตุ๊บๆ